ครับผมสวัสดีครับมากินผัดไทย ผัดไทยผัดไทย มากินมามันเนี่ย
แต่หนูไม่สั่งก๋วยเตี๋ยวแต่แรก ไม่แปลกเดียว แดงหรือเปล่า
ไม่อิ่มเลยบ่ อิ่มแล้วบ่ หนึ่ง หนึ่ง มากินข้าวผัดไทยนะครับ บิ๊กซี โดนๆนี่กินเทื่อว่าแซ่บบ่ สวัสดีครับ13 ล้าน11 ล้านดวงใจนะครับ ผัดไทย แซ่บๆกันครับ ผัดไทยถั่วงอก หมู มากินกันเลยครับกินกันไป14 ล้านคน ฝากกดไลค์ด้วยครับ 16 ล้านคนหมดเมือง ผัดไทยแซ่บครับ ผัดไทย ผัดไทย ทำไมถึงเรียกผัดไทยไม่รู้ เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวมาผัดเป็นผัดไทย วันนี้แบบนึงอยากกินหมี่ ผัดหมี่อะ หรือผัดไทย ขอบคุณ 20 ล้านดวงใจเป็นกำลังใจให้ครับ มากินนำกันครับ ผัดไทยใส่ไข่ใส่หมู ไปใส่
จะอยู่แถวๆนี้แล้ว
เอาแชร์เสร็จตอนนี้ แชร์เสร็จหรือยัง พาสปอร์ต ขอบคุณ 26 ล้านดวงใจด้วย มากินผัดไทยนำกันครับ กินผัดไทยนำกันเด้อ
เวลาใช้ ก็ต้องกดย้ำๆ มันจะ
สวัสดีครับ 29 ล้านดวงใจมาเป็นกำลังใจให้ครับเนาะ เรื่องสะพานนั่น ถั่วงอก ไก่ชวัดผัดไทย หมู ตรง
นี่คือ
คืออะไร
เป็นแม่คนเดียว
หมู <laughs> ไม่มีเลย แซ่บๆเหมือนกันครับผัดไทยผัดไทย กินกันชิมันเลย เดี๋ยวจะตัวงอก แล้วก็กับข้าวต่อเป็นของลูกชาย สั่งอะไรกะเพราหมูหรือกะเพราทะเลอะไรนี่ กะเพราหมูกรอบหมูข้าวหมูกรอบกินข้าวต่อ นะ สดไม่มีไหม เข้าหูดังเลย ขออภัยขออภัย มากินข้าว ผัดไทยมันแล้วครับ มันกินข้าวต่อ พอดีลูกชาย กินข้าวไม่หมด พ่อก็ต้องมากินข้าวแทน ก็คือเสียแต่ตังค์ที่ซื้อไปนะครับ ตัวที่ผัดไทย คือออกไปกินข้าวข้างนอกเลยเสียดายเงินนะครับซื้อไป ซื้อมาแล้วกินไม่หมดต้องกินนะครับ ตัวนี้เป็นไอ้กะเพราหมูกรอบ ลูกไส้กินหมดนะครับ มาครับกินข้าวกันกะเพราหมูกรอบกะเพราหมูกรอบ ตอนแรกผัดไทยนี่กะเพราหมูกรอบผัดไทยหมดแล้ว อีกกะเพราหมูกรอบตอนยังมีก๋วยเตี๋ยวอีกตอนนะครับ ทั้งหมด3ชามกินคนเดียว คือลูกชายกับแม่บ้าน สั่งมาแล้วกินบ่ค่อยหมด คือกินบ่แซ่บนะครับ ก็เลยตกเป็นภาระของผู้เป็น หัวหน้าครอบครัวเป็นพ่อต้องมากิน กินตามหลังนะครับ ก็ ถ้าพริกกับเคี่ยวออกแต่ตัวนี้เป็นไอ้ กะเพราหมูกรอบ มีพริกหนึ่งพริกหยวกพริกอย่างหนึ่ง มันก็เผ็ดที่กันกะเพรากับเผ็ดอะไร ให้มากินเผ็ดนะครับ เนี่ย ตัวนี้ผัดไทยครับ ตัวนี้กัน กะเพราหมูกรอบ นะ มาแซ่บๆกันครับ ตัวนี้ด้านหนึ่งคือของแม่บ้าน แม่บ้านเป็นสั่งก๋วยจั๊บ แบบสั่งก๋วยจั๊บ ผมสั่งอันนี้ ตัวนี้ของลูกกะเพราหมูกรอบผมหมด ลูกก็ต้องไอ้พ่อก็ได้รับพอไป นะ มีเผ็ดแน่ นะ เผ็ดแน่เต็มหน่อย ตัวนี้ผัดไทย เหลือแต่ถั่วงอก ผัดไทยเหลือแต่ถั่วงอกไม่ได้กิน นะขอบคุณ17 ล้านดวงใจนะครับผัดไทยเหลือแค่นี้นะ มันเดินถั่วงอกเลยบ่ได้กินนะครับผมนะ ผัดไทยเยอะแล้วมันลูกกินนั้นบ่หมดนะ ไอ้ กะเพราหมูกรอบ นะ พ่อก็เลยกินมันก็เหลือแต่กะเพรา แล้วก็หมูแล้วก็พริกนะ ก็เลยบอกกินนะครับมันเผ็ดนะ กินเอาแต่เข่าเพราะหมูเพราะเพิ่งเทือที่เหลืออยู่นะครับ สองอย่างแล้ว อย่างที่สามแม่บ้านกิน เป็นก๋วยจั๊บใหญ่นะก๋วยจั๊บเส้นใหญ่นะครับ ตัวนี้ ก๋วยจั๊บครับแล้วก็คือ อิ่มนะอิ่มนะ อิ่มแล้วก็ นะเดี๋ยวเอาอิ่มแล้วก็กินน้ำก่อน นะ ตอนนี้มากินข้าวอยู่ที่ บิ๊กซีศรีสะเกษนะครับ บิ๊กซีศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวเอาพัฒนาให้คนก่อน นะ ขอบคุณ20 ล้านดวงใจยังเป็นกำลังใจให้นะครับตรงนี้ไปกินข้าว กินข้าวนอกบ้านไปกินข้าวที่บิ๊กซีนะครับ อะไรก็ซื้ออ่ะนะซื้อทุกอย่างทุกวันนี้ บอดหักไม่ได้บอดตรง เรียบร้อยนะครับผม นะ ก็ขอบคุณ20ดวงใจ19ล้านดวงใจนะครับถึง นี่ฝากกดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้แน่ครับนะครับตรงนี้ พอดีมากินข้าวขณะผมกินข้าวพวกท่านในเมืองผมก็ถือว่า ยังรักกันอยู่นะครับโอเคนะขอบคุณหลายๆนะครับนะ นานๆเทื่อนะครับเดี๋ยวออกมาหากินข้าวนอกบ้านนะครับ กับพาครอบครัวมาหากินนะครับก็โดนๆเทื่อนะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่าบรรลุนะตัวนี้มานั่งกินนะ ลองมาหากินบรรยากาศมาเมืองคนนะครับมาเมืองคนมาเมืองคนมาเมืองคนเที่ยวนะวันนี้เสาร์อาทิตย์ คนก็หลายนะครับก็ขึ้นห้างนะครับ คนก็หลาย มาหน้าได้ตาพาลูกพาเต่ามาเที่ยวมีของเด่นนะครับผมนะสำหรับ คลิปนี้ก็นะขอบคุณหลายๆนะครับ14ดวงใจทั้ง14ดวงใจ15ล้านดวงใจนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณ ทุกคนที่มาเข้ามาเมืองนะแต่กินเขาซื้อกับเขาเมืองผมนะครับนะก็ภูมิใจนะครับภูมิใจนะครับจากคลิปนี้ก็ขอเอวังเอวังก็คือจบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณหลายๆนะครับขอให้คนทุกท่านที่เข้ามาเมืองคลิปนี้ก็ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับลำลำด้วยเจริญในที่การงานเจริญที่การเงินนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะครับผมครับผมครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีครับผม